รองนายกโสภณลงพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดติดตามการดำเนินงานดูแลผู้ป่วยจิตเวชและการแก้ไขปัญหายาเสพติดครับโดยไปที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่นี่เขาดำเนินการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและผู้ใช้สารเสพติดแบบต่อเนื่องตั้งแต่คัดกรองรักษาฟื้นฟูจนถึงการติดตามในชุมชนครับรองรับการบำบัดอย่างเป็นระบบและมีการประสานงานกับศูนย์สุขภาพจิตที่เจ็ดหน่วยงานท้องถิ่นและก็ภาคความมั่นคงเพื่อจัดการผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงและปัญหายาเสพติดให้ดีที่สุดครับช่วยให้ผู้ป่วยนั้นได้รับการดูแลแบบครบวงจรและกลับสู่สังคมได้อย่างปลอดภัยรองนายกรัฐมนตรีและคณะครับมีการมอบนโยบายการป้องกันและปราบปรามบำบัดยาเสพติดให้กับเจ้าหน้าที่และอสมนะครับเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ส่งผลต่อสุขภาพเศรษฐกิจความมั่นคงและครอบครัวโดยทางโรงพยาบาลสุวรรณภูมิครับได้ดูแลกลุ่มเสี่ยงและผู้ติดยาเสพติดฟื้นฟูผู้ป่วยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานครอบคลุมตั้งแต่การเตรียมการปฏิบัติการไปจนถึงการสร้างความยั่งยืนในพื้นที่โดยมีศูนย์มินิธัญญารักษ์ครับซึ่งเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำหน้าที่ฟื้นฟูระยะยาวก็ปรับพฤติกรรมผู้ป่วยก่อนกลับคืนสู่สังคมถือเป็นโมเดลต้นแบบของการดูแลผู้ป่วยแบบครบวงจรเลยครับเพื่อให้ยาเสพติดนั้นหมดไปจากประเทศไทยกดหัวใจให้หน่อยฮะ